สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ทุกคนเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตอนแลงๆ เนาะพี่น้อง ก็สิบ่ค่อยเว้าดังปานใดเด้อพี่น้อง เพราะย้านลูกสาวตื่นพี่น้องเอ้ย สาวกำลังนอนอยู่พี่น้อง นอนแต่เฮิงแล้วแหละ ใกล้จะตื่นแล้วนะ อากาศร้อนได้มื้อนี้พี่น้อง กลางคืนก็มีแต่นอนแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย หัวบ่ได้อยู่ในหมอนนะ เอาหมอนมูนให้กะบ่มูน มีแต่แนวนี้แหละเพิ่นนอนนะ นอนแบบสบายเลยนะพี่น้องเอ้ย ตอนแลงนะ แต่เพิ่นกะใกล้จะตื่นแล้วมั้ง อยู่เฮือนกับลูกสาวสองคนมื้อนี้พี่น้อง บ่าวจอนกะเมือหาเอาเถ้า คือว่าเมือบ้าน เมือหาเอาเถ้านี่แหละ จักหน่อยก็มาเนาะ แต่ยังบ่เห็นเพิ่นมาพี่น้อง ตอนแลง อีกพอดีก็คงจะมาเนาะ ว่ามันยาก ก็เลยบ่ได้เมือค้าง เมือแล้วก็มาพี่น้องเอ้ย เป็ดก็อยากกินอาหารนะพี่น้อง ได้เวลาสาวแพนสิเฮ็ดเวียกยามแลง ข้อยหาบ่ว่าง มีแต่สาวแพนกับแม่น้องแพรวเพิ่นเนาะ เกือเป็ดเกือไก่ ล้างถ้วยนึ่งข้าว มีแต่สาวแพนกับแม่น้องแพรวเพิ่น ตอนเช้าตอนแลง เพิ่นสิเกือเป็ด สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโตทรงอยู่ ค่อยค่ำลงแลงแล้ว แถวนี้ก็สิฮกๆ นะ ยามนี้หญ้ามันหลายเนาะ ยามฝนพี่น้อง มีแต่เสียงกะโหลงงัวพี่น้อง กะล่องกะล่อง กะโหลงงัวตามกลางบ้านเนาะ เป็ดก็มีอยู่เท่านี้แหละ อยู่นาแฮงมีอยู่สามสี่ห้าโตนึง ไก่ มีไก่อยู่สองโตอยู่เฮือน ไก่ผู้ กินข้าว กินข้าวพี่น้อง ข้าวอันนี้ข้าวลงมาจากเล้า หนูมันขึ้นไปกินเนาะ นกกระจอกมันเข้าไปกิน มันอันกินแต่เม็ดมัน แล้วก็เหลือแต่เป็นแกบเนาะพี่น้อง ข้าวเสียหายหลายแต่ละปี เฮ็ดจั่งใดหนูมันก็ขึ้นไปได้คือเก่าเนาะ หนูเด้แตกวุ่นๆ สมมุติว่าข้าวถ้วยหนึ่ง เหลือมันอันที่เราตักลงมานะพี่น้อง เบ่งอยู่ครึ่งถ้วย ที่เหลือครึ่งถ้วยมันแกบเบิด <laughs>
น้อยนี่ก็ขี้รัก
โอ้ เป็ดน้อยตัวเดียวนี่ลักๆ อยากให้เพิ่นกินก็ยากแท้ๆพี่น้อง เอาสุ่มไล่กวบแต่ละมื้อ จับอยู่เลยก็ยังลักเนาะ <laughs> ตัวเดียวนี่แหละเป็ดน้อยก็ได้ ตะบิดจักโตซะ สองโตหนึ่งตะบิด เหลือตัวเดียว จับอยู่มือก็ลักอะแท้เนาะ อาหารเพิ่นต่างหาก แม่เพิ่นก็ไปกินนำหมู่ ตะล่างเฮือนก็สิเปียกยามนี่พี่น้องเอ้ย ยามฝนบ่มีหม่องอยู่เนาะ กินหัวอาหารผสมข้าวปลายแล้วก็เอาน้ำใส่ ลักลัก เป็ดน้อยตัวเดียวอันนี้ก็ได้ ไก่อันนี้ก็ขี้ลัก บ่ให้จับจักดีนะ คำให้จับนี่ โอ้ย ปานนี้เพิ่นอยู่นาแล้ว ตัวเดียวเพิ่นกินอิ่ม งาม เหลื่อมมากๆ แดง หน้าแดงจึ่งขึ่งพี่น้อง ตัวนั้นคือบ่กินนำหมู่ หาแหบขยะเสย ได้แม่เพิ่น แม่เป็ดน้อยตัวนี้เน็ตกว่าหมู่ ตัวนี้เน็ตกว่าหมู่ เป็ดรุ่นเก่าเนาะ ซุมนี่รุ่นใหม่ ใหญ่เลย สาวแพนเพิ่นก็นิ่งน้ำขึ้นไปเฮ็ดน้ำใส่ ขึ้นไปล้างถ้วยล้างจาน เปิดน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย เวียกตอนเช้าตอนแลงก็ประมาณนี้แหละเนาะ ล้างถ้วยล้างจาน เปิดน้ำใส่ขึ้นให้เต็ม แล้วก็นึ่งข้าว หาพับผ้าอ้อมลูกก่อนพี่น้อง โตมันแห้งเนาะ ทางนั้นก็น้ำจากจาก จักสิหักมื้อใดซานก็ได้ ในใจก็อยากเฮ็ดอันมุงอยู่ มันหั้นบ่มีแนวมุงละพี่น้อง ส้นทางนี้คางมันอยากหัก ส้นทางแอ่งน้ำ อันมุงมันจั่ง อันนี้ถืกน้ำฝน ถืกน้ำฝนถืกหยังมันก็ดอกเนาะ ยามแดดก็แดด แดดกลางเว็นนะหั่น อันนี้ไคแน่ ตอนแลงน่ะห่มเฮือนบัง สาวน้อยๆน่ะก็ฮู้ดีเด้อพี่น้อง เสียงแคบๆหน่อยหนึ่งก็ตื่น เสียงเขาเจ้าเทน้ำก็ตื่นยุบแล้วเด้อเพิ่น สี มืดเนาะพี่น้อง ยันนางน้อยตื่น อากาศร้อนหลายพี่น้อง ร้อนคอจนแบบเป็นผื่นเนาะ เป็นผื่นแล้วก็แสบพี่น้อง คอแบบแถวนี้เนาะ ร้อนโพดร้อนโพ กะสิมืดๆแหน่เด้อพี่น้อง มุมแบบทางนี้เนาะ มืดแฮงพี่น้อง ให้มิวกี้ตื่นนอนก่อน บัดนี้จั่งสิอาบน้ำเนาะพี่น้อง มื้อนี้อาบไปสองเทื่อ บัดนี้เขาเพิ่นตื่น เพิ่นกินนมยา หรือว่าป้อนยาเพิ่นยาเนาะ เพราะว่าป้อนยาตอนแลงแล้ว เพิ่นสิแบบกินยายากเนาะ สิแบบเปื้อนเบิดแถวนี้ ก็จั่งสิอาบให้เพิ่น จั่งสิเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ มันร้อน มื้อหนึ่งอาบสองเทื่อสามเทื่อพี่น้อง ตอนนี้บ่าวจอนก็มาแล้วพี่น้อง ลูกสาวก็ยังบ่ตื่น นอนละแลงอยู่ นอนโดนโดนมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้นอนโดน มื้อแต่เก่าก็แป๊บเดียวแป๊บเดียว ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย 5 โมงกว่าจนสิ 6 โมง ผู้บักเกอร์แล่นไปเบิ่งไผนะ อีดี้กับบักเกอร์แล่นไปเบิ่งไผ มันยังนะเอาฮอนพู
ใส่ยางรถแตกเนี่ยว่ะ เปลี่ยนใส่ใหม่
ใส่ยางรถแตกอยู่ใส่ กบกับเทาพี่น้อง เจ้ามันยังอัน กุ้ง ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิ 6 โมง 5 โมงกว่าแล้ว ลูกสาวตื่นมานี่หิวนมแฮงเลย จักว่ายุงลักกินมาจากมันค่ำ มืดแล้วพี่น้องเอ้ย นอนคักอีหลีนะ กลางเว็นนอนคักสิยังไค แต่ว่าบ่อยากปลุกเนาะ ให้เพิ่นตื่นเองเพิ่นหั้นน่ะ มื้อแลงบ่ฮู้สินอนจักโมงพี่น้อง ปกติทุ่มกว่า นอนละแลงสิจักโมงเด้อ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มบ่จัก โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ข้าวขึ้นอายเลยเด้อเทิง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง